สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ เขาค้อนะครับ แล้วเราก็มีโอกาส มาชมทะเลหมอก ชมสายหมอกของเขาค้อในหน้าฝนนะครับ เราก็เลยเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนชมกัน อันนี้จุดชมวิวก่อนถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ ข้างล่างนี่จะเป็นไร่กระหล่ำยาวนะครับ แล้วก็ ข้างบนเขาไม่ได้ฟ้าสวย เราเห็นปุยเมฆครับ แล้วก็หมอกครับลอยคอเคลียร์ขุนเขาอยู่ วิวนี้นี่ เหมือนเราอยู่แถวเมืองนอกนะครับ แต่อันนี้คือที่เขาค้อ นี่ฮะดูวิว
ว่าแต่เป็นทราย เอาไว้ใส่ทราย
วิวสวยมากเลย เนี่ยเห็นไหมเฮีย บรรยากาศดีมาก มีโอกาสต้องมาช่วงประมาณสักแปดเก้าโมงนะครับ หลังฝนตก ที่เขาค้อจะวิวสวยอย่างเงี้ย
กลับมาอัดคลิป